ครับก็สวัสดีครับสำหรับสามกองทุนเด่นจากบลจ KWI นะครับที่อยากนำเสนอกับนักลงทุนครับจะมีสามกองกองถัดไปนะครับจะเป็นกอง KWI Asian Small Cap Equity นะครับ Class RMF นะครับเป็นกอง RMF ที่ทาง KWI อยากจะนำเสนอครับกองนี้เนี่ยจะเน้นคัดเลือกหุ้นขนาดเล็กนะครับในแถบเอเชียแปซิฟิกนะครับ Exclude Japan นะครับจะเป็นกองที่แนะนำให้ลงทุนระยะยาวครับโดย thesis การลงทุนในหุ้นขนาดเล็กที่มีโอกาสเติบโตนะครับมีโอกาสจะเป็นหุ้นขนาดใหญ่ในอนาคตนั่นเองนะครับซึ่งในแถบภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเนี่ยถือว่าเป็นแถบที่มีทั้งกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วและกำลังพัฒนานะครับเป็นประเทศกลุ่มส่งออกที่สำคัญของโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนอินเดียเกาหลีใต้ออสเตรเลียอินโดนีเซียรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับก็มี exposure อยู่ในกองนี้ด้วย ผลตอบแทนย้อนหลังครับก็ยังเป็นบวกนะครับเติบโตต่อเนื่องครับ year to date อยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรามาดูตัว characteristic นะครับย้อนหลัง ห้า ปีเทียบกับ peer นะครับก็คือกองนี้ปัจจุบันนะครับเน้นในหุ้นกลุ่ม growth หรือ พี อี ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มี addressable market หรือมูลค่าตลาดที่มีโอกาสเติบโตได้อีกเยอะนะครับจึงไม่ได้เน้นกลุ่มที่มี yield สูงนั่นเองนะครับแล้วก็นอกจากปัจจัยของ growth และ yield แล้วเนี่ยจะมีเรื่องของ momentum quality volatility แล้วก็ liquidity นะครับโดยเฉพาะตัว liquidity นะครับที่เป็น angle ที่ทางกองนะครับแตกต่างจาก peer นะครับคือเน้นหุ้นที่มีสภาพคล่องสูงด้วยนะครับเพราะว่าการที่เข้าไปลงทุนในหุ้นขนาดเล็กนั้นเนี่ยแล้วมีสภาพคล่องต่ำเนี่ยถ้าปิด position จะ exit ลำบากนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าดูการกระจายการลงทุนในภูมิภาคต่างๆนะครับทางกองทุนนะครับพิจารณาทั้งปัจจัย bottom up และ top down ทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ด้วย methodology ก็คือ growth at reasonable price หรือหุ้นที่มีการเติบโตและมีมูลค่าที่สมเหตุสมผลนะครับ valuation สูงก็จริงแต่มาพร้อมกับ growth ที่สมเหตุสมผลด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็การกระจายภูมิภาคอย่างเช่นออสเตรเลียประเทศจีนนะครับเกาหลีใต้ไต้หวันหรือแม้แต่อินเดียนะครับก็มีสัดส่วนที่ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือกระจายไม่ได้โฟกัสอยู่ในภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่งในเอเชียแปซิฟิกนะครับผม ส่วนถ้าดู Top ไฟว์ หรือหน้า portfolio เนี่ยหุ้นที่มี holding สูงสุดก็คือ Miniso Group นะครับบริษัทนี้เราน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับเพราะมีเป็นช็อปจำหน่ายสินค้าไลฟ์สไตล์ราคาย่อมเยาสาขานี่มีมากกว่า ห้าพัน สาขาร้อยกว่าประเทศทั่วโลกนะครับแล้วก็มี Market Share อันดับหนึ่งในประเทศจีนญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ครับ ส่วนบริษัทที่สอง เอช พี เอส พี นะครับก็คือผู้ผลิตและจำหน่าย Equipment ชั้นสูงในเกาหลีใต้ที่จำเป็นสำหรับผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ที่ใช้ในสมาร์ทโฟนคลาวด์คอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ในเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเองครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มต้องการใช้เซมิคอนดักเตอร์ที่กำลังเติบโตและกลับมาสู่เฟสของการเพิ่มผลผลิตตาม Final Design นั่นเองครับแล้วก็อีกบริษัทหนึ่งนะครับก็คือ Universal Vision Biotechnology นะครับ เป็นบริษัทไต้หวันนะครับผมที่พัฒนาและผลิตอุปกรณ์และสารประกอบที่สำคัญของการพัฒนาพันธุกรรมนะครับซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นบริษัทที่ใช้ในการพัฒนายาและปรับปรุงพันธุกรรมของพืชนะครับ ภาพรวมนะครับ พี อี อยู่ในระดับ สิบเจ็ด เท่านะครับ forward พี อี สิบสอง เดือนข้างหน้านะครับ ส่วน earning growth นะครับคาดการณ์ตลาดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี จี ratio ก็คือเอา พี อี หารด้วยตัว growth นะครับอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า เท่านะครับค่อนข้างต่ำมากนะครับ คือยิ่ง พี อี จี พี อี จี ratio เนี่ยต่ำครับต่ำกว่าหนึ่งต่ำเท่าไหร่นะครับผมยิ่งหมายความว่าตัว valuation เนี่ยเทียบกับ growth เนี่ยค่อนข้างที่จะ attractive นะครับหรือราคาถูกนั่นเองนะครับผมส่วน อาร์ โอ อี นะครับก็อยู่ที่ระดับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับนั่นหมายความว่ากลุ่ม growth แล้วก็มีขนาดเล็กในกลุ่มเอเชียนที่ทางกองเลือกเข้ามาเนี่ยครับมีอัตราการทำกำไรที่ค่อนข้างสูงที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ